นี่คนก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ถ้าจำได้นะฮะจะมีโฟล์คสวาเกนคันหนึ่งที่เป็นก๊อปนะ ก๊อปซิ่งๆหน่อยนะอันนั้นของพี่ชายเขานะนี่แต่น้องชาย
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกรณ์ครับผม
กันนะอ๋อพี่ชายชื่อกัน
อ๋อพี่ชื่อกันผมชื่อกรณ์
น้องชื่อกรกันกรนะฮะนี่ฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ขับคาเมนเกียร์
ใช่แล้ว
คาเมนเกียร์มา มี story อย่างไรบ้างคาเมนเกียร์คันนี้
ก็ ไปขุดซากมา8-9 ปีแล้วครับก็เพิ่งได้ขับครับ
8-9 ปีขุดสร้างมาจากไหนฮะ
จากในกรุงเทพนี่แหละครับ
เดี๋ยวพาดูหน่อย
ใช่ครับ
ทำไป8 ปี ทำไป8 ปีเหรอครับ
ใช่ครับผม
เคมันยาวนานขนาดนั้น
หนังชีวิตหนังชีวิต
เฮีย นานสัตว์ทำไมถึงนานขนาดนั้นฮะ
ก็ รอหลายอย่างพี่ รอช่างรอผมรอเงิน
อ๋อ โอ้แต่ใจเย็นมากนะ
ใช่ครับไม่รีบครับ
โอ้แล้วแต่ว่าสีเสือเนียนหมดเลย ครั้งแรกที่เห็นเขาโพสต์ลง Facebook อะพี่ชายเขาโพสต์ลงเขาบอกว่าเย้เค8 ปีที่รอคอย ได้ขี่แล้วได้ขับแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เนียนนะครับ
ยังครับผมเหลือเก็บงานเล็กๆน้อยๆครับ ก็ค่อยๆทำไปครับเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวเบื่อ
ก็เดี๋ยวทำเองไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ทำเองได้แล้วใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอดูเครื่องหน่อยได้ไหมเครื่องอยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้าครับ
คืออยู่ข้างหลังนี่
ขอดูเครื่องหน่อย ซึ่งราคาตอนนี้คาเมนเกียร์ก็แบบไปไกลมากแล้วนะ เย้เครื่องมันเปิดแล้วมันมีปิดอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เอ๋นี่เครื่องเดิมๆอันนี้พยายามเก็บเดิมหมดนะ
เครื่องเดิมครับ ก็เดิมแต่มีหมกคงหมกแคมหมกคาบูนิดหน่อย
อ๋อ เชโด ดีว่ะ
เราเลิกซิ่งไม่ได้
วิ่งดีไหมครับตอนนี้
วิ่งดีนะครับช่วงล่างโอเคเลยดีแบบเดิมๆมันนะพี่
พาไปวิ่งสักรอบหนึ่งได้ไหม
ไปดิ
ไปเดี๋ยวไปเนี่ยวิ่งในเนี้ย นี่เป็นเปิดประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ การนั่งคาเมนเกียร์ครั้งแรกในชีวิตเปิดไงฮะเนี่ย ขอกด
กดเลยพี่
เอ๊ะลำโพงยังแนวอะ
ถือยังไม่ได้ติด
ไอ้ ครั้งแรกเลยอะครั้งแรกคาเมนเกียร์
ไม่มีแอร์นะครับครั้งแรกทำเป็นเกียร์
นี่กุญแจก็ยังเป็นแบบว่า <laughs> ยังไม่แล้วเดี๋ยวต้องมีคอนโซลตรงนี้เหรอครับหรือว่าไม่มีแล้ว
ซ่อน เดี๋ยวจะเป็นตู้แอร์ครับ
คือมันจะโล่งอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับก็จะมีตู้แอร์แขวนไว้
ปกติตู้แอร์มันมีอยู่แล้วป่ะครับ
ปกติออกจากโรงงานไม่มีแอร์ครับพี่
อ๋อไม่มีแอร์แต่เราติดเอง
โฟกใช่โฟกไม่มีแอร์
อ๋อโฟไม่มีแอร์นะเก่าๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ เราต้อง
อันนี้ขาดอะไรครับ
เป็นช่องลำโพงครับมีแล้วครับแต่ยังไม่ได้ยึด ใช่
อ๋อ
เราต้องวนนี้ใช่ปะ
นี่ของก็ยังอยู่ตรงนี้นะเต็มเลย
ใช่อะไรอยู่นี้เราต้องวนไหนอะวันนี้
วนซ้ายครับ นี่ครั้งแรกกับคาเมนเกียร์นะครับ เกิดมาเพิ่งเคยนั่งครั้งนี้แหละครับ เกียร์แนวมากนี่เกียร์มันออโต้ป่ะครับ
เกียร์ธรรมดาครับ
แล้วมันเปลี่ยนยังไงครับก็โยกเหมือนกันทั่วไป
โยกเหมือนกันพี่ทั่วไป
อ๋อแต่มันเป็นเหลี่ยมนะ
ใช่แต่มันจะเป็นเหมือน H pattern ครับมันจะงงๆหน่อย เป็น H แต่เฉียง
อ๋อเหรอ
ใช่ปกติ H จะตรงเลยนี่เป็น H แต่เฉียง
เฮ้ยเก้
ก็จะงงๆอ่ะ
เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ภายนอกสวยมากเลยนะครับ
เข้ามาด้วยกันนะ
ภายในก็ รถมันเก่าอะนะ
อะไรก็ต้องเก็บครับตามสภาพ
ใช่ ใช่ตามสภาพมันจริง
56 ปีแล้วพี่
คันนี้56 ปี
ใช่
เอ๊ะเอาเรื่องมา โอ้ก็ร้อนจริงนะ
ร้อนจริงครับ
รถติดติดนี่จะเป็นลมแน่นอนนะ
ใช่ ต้องไปติดแอร์เนี่ยพี่
เออ วิ่งได้ก็ร้อยร้อยร้อยก็ยืนได้สบายสบายป่ะครับ
ร้อยยังได้ครับมันก็1,600หมกแคร์หมกคาบูครับมันก็พอได้อยู่
อ๋อ1,600หมกแคมหมกคาบู สวยมากครับ
อ่า
ได้ซ้าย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 เราจะไปขวาข้างหน้าก็ได้ นี่ ครั้งแรกนะครับกับการนั่งคามันเกียร์
จัดไปครับ
บนตูดมากครับ ทำไมถึงชอบรุ่นเนี้ย
ผมว่ารถผมมันแปลกดีครับรถมันข้างหน้าข้างหลังมันเหมือนกันถ้าพี่สังเกตนะ
ทำไมอะ อ๋อ
ท้ายกับ ไปไงอ่ะตรงเหรอ
ไม่รู้ว่าเราไปไงก็ได้ครับลองดู
ไป
เราสามารถไปได้หมดแล้วครับ
ไปครับ
อย่าไปกังวลอะไร
<laughs>
เออ
คือมันแปลกตรงที่มันเป็นรถเยอรมันพี่แต่แม่งให้คนอิตาลีออกแบบ
โดนชอง อ่า เอ้อ
เออ
จริงเหรอเขาบอกรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ไม่ฮิตใช่ไหมแต่ก่อน
ใช่ ไม่ฮิตครับมันแค่ 60,000 คันนี่ครับ
ตรงไหมครับจะไปอยากไปลุยน้ำไม่ได้นะ
อยากแต่ไม่มาก
ครับอย่าเลยถ้างั้น
ย่อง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 
60,000ละคันนะเพราะว่ารถมันไม่ฮิตเนาะ
ใช่ครับ
ขวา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  ไม่เอา <laughs> มีคนชมว่าสวยนะครับ <laughs> ยกนิ้วยกนิ้ว
อ่า
อ่า
ไงดี ซ้าย
นิ่งมากครับรถเสียงแบบปุ๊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 บเบาๆมาก นี่ก็คนกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวกลับเลยเหรอครับ เรา เลื้อยไปเรื่อย
อ่า เหลือไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำกัน
ใช่
แล้วตอนนี้เหลือตอนนี้ไปประมาณกี่สิบกี่เปอร์เซ็นต์ละ60 70ได้ยังได้แล้วนะ
80 แล้วพี่เหลือไม่เยอะแล้วใช่ส่วนมากของตามครบแล้วครับแต่รอ
80 แล้วนะ นะเขาถ่ายรูปหน่อยเขาถ่ายรูปหน่อยจะใช้เขาถ่ายรูปหน่อยอ่า รออะไรครับรอใส่แล้วฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเก็บเนียนๆอย่างนี้ไปเกี่ยวมอไซค์เกี่ยวอะไรนี่ร้องไห้ไหม
โอ้ร้องเลยพี่
<laughs> โกรธเลยนะ
ไม่รู้จะโกรธใครก่อนเลย
<laughs> โอ้โห8 ปีที่ทำมา
ช็อก
<laughs> ช็อก
คืออย่าเข้าหน้าเข้าหลังเลยพี่ไฟท้ายไฟหน้าแม่งหายาก
อ๋อเข้าข้างได้เหรอ
ใช่เข้าข้างดีกว่า
เออเข้าข้างทุบได้อะ
ไม่ได้หรอกแต่ดีกว่า
แต่ดีกว่า <laughs> ไฟท้ายหายากสัตว์เหรอ
ประหยัดกว่า ได้ยากสัตว์พี่
เออ อะไรหายาก
จริงๆยากทั้งคันนะพี่ถ้าจะเอาสภาพดีๆนะ
เหรอ
ใช่ครับแต่หลักๆก็
เอา แบบที่ปวดหัวที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
หัวสุดไฟหน้าครับ
ไฟหน้าเหรอครับ
ใช่
ทำไมฮะ
มันผลิตมาแค่ของรุ่นมันอย่างเดียวพี่แล้วโรงงานแม่งก็ผลิตพอดีจำนวนรถมันอะ
อ่า
น้อยมากที่จะหลุดมาขายอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่มีทำใหม่แล้ว
ใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมี reproduct แล้วครับแต่ก็ยังไม่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เหมือนกำลังเริ่ม plan จะทำกัน ประมาณ
ก็นะครับได้ฟังจากคนที่ เก็บคาร์เมนเกียร์แล้วก็ซื้ออะไรคารมานเกียร์จริงๆนะทำมา8 ปี มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะครับ
อย่าทำครับ
<laughs> อย่าเรา
ไปซื้อสวยๆครับเชื่อผมรุ่นนี้อย่าไปทำครับ อย่างเงี้ยนะ
ถ้าซื้อสวยๆก็ไม่ประทับใจดิ
ใช่พี่
ใช่ไหม
เฮ้ยเด็กคลิปว่ะ
เด็กคลิปเด็กคลิปเด็กคลิป
แกเนี้ย
จอดแบบนี้เลยเหรอได้นะได้นะโอเคโอเคได้อยู่โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ปะเฮ้ยได้ดิพี่ ลูกพี่ผมเจ้าของตลาด อุ้ยเหี้ย
อ๋อ พี่โรดใช่ไหมพี่โรดใช่ไหม
ไม่มาก
นี่ครับเขาบอกว่าเป็นรถที่ หลังจะเหมือนกันหน้า จริงป่ะ ดูกันนี่หลังนะครับ แล้วก็ อันนี้ข้างหน้านะครับก็ถ้าสังเกตดีๆก็จริงอะนะ สวยครับเนียนมาก แต่ก็เดี๋ยวเราดูเขาเก็บ 100% นะครับว่าจะเป็นยังไง ราคาก็เป็นบ้าไปแล้วนะครับล้าน2 ล้านได้มั้งครับตอนนี้คือเอาเรื่องมากสภาพแบบนี้ ถ้าสภาพอย่างนี้เขาปล่อยกันอยู่เท่าไหร่นะ
ช่างให้หน่อยเฮ้ยทีมงานช่างให้หน่อยเว้ย
2 ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
โอเค แจ๋วเลยโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณกอังมากๆครับ
คร บแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ช่างหน่อย16 กรัม